ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชน ไม่ว่าจะเป็นการใช้จ่ายผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ อย่าลืมรหัส 6 หลักนะคะคุณผู้ชมพร้อมกับบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดและสามารถเช็คสิทธิ์วงเงินได้ที่ 021092345 ค่ะ ขอบพระคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านที่ร่วมติดตามช่อง Esan Zap ตอนนี้ Esan Zap ได้ทำช่องอีกหนึ่งช่องขึ้นมาใหม่ชื่อ Esan Zap ทูเดย์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้การสนับสนุนเป็นกำลังใจอีกหนึ่งช่องทางให้กับ Esan Zap ทูเดย์ด้วยค่ะ และในส่วนของการติดตามข้อมูลข่าวสารในวันนี้นะคะคุณผู้ชม ใครที่ไปกดเงินมาแล้วไม่ได้รับเงินสำหรับการใช้จ่ายผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะ พี่น้องประชาชนทุกท่านจะต้องเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนออกไปด้วย และอย่าลืมรหัส 6 หลักนะคะคุณผู้ชมหากใครลืมหรือว่าจำไม่ได้ติดต่อที่ทางธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ